สาวเมืองศรี มีเสียงเพลงมาหา ฝากแฟนๆที่รักบูชา ขอจงมาส่งใจอุ้มชู เพื่อนสานบ้านซองมาเยี่ยมเยือนร้องเพลงถึงมั่งอยู่ ขอเชิญมิตรรักแฟนเพลงมาดู มาช่วยอุ้มชู สาวดอกลำดวน
FC ครูออฟสาวเมืองศรีพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ วันนี้ช่องสาวเมืองศรีพากินพาเที่ยวค่ะ จะนำไปท่องเที่ยวนะไปเยี่ยมชม อาณาจักรของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ บ้านของบอสโจซอนุชนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ วันนี้นะคะได้รับเกียรติจากเฮียหน่อยซอนุชนะคะ แล้วก็น้องลำเพลินด้วยนะคะ จะพาท่านผู้ชม ไปเยี่ยมชมนะคะ ส่วนต่างๆของ บริเวณบ้านนะคะ ที่กำลังสร้างขึ้นใหม่เลยนะคะ อันนี้ คือเป็น ห้อง สำหรับซ้อมนะคะ วงใหญ่นะคะ ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะซ้อมรำต่างๆนะคะ จะอยู่ที่ห้องนี้เลยเนี่ยนะคะ สวยงามมากเลย เตรียมแอร์ไว้เรียบร้อยนะคะ <laughs> นี่ค่ะ สุดๆไปเลยนะคะ เป็นห้องนอน ของพี่น้อง FC ได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ค่ะ โอ้ สร้างเพิ่มอีกเยอะแยะเลยค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ นี่ค่ะ ซอนุชนะคะ ก็กำลังนำชมค่ะนะคะ กว้างขวางมากค่ะบริเวณนะคะ นี่จะเป็น ออฟฟิศของ อาจารย์นักดนตรีด้วยนะคะ แล้วก็มี ไอเดียดีๆเลย นี่คือ คอนเทนต์ต่างๆนะคะ ที่มาถ่ายทำคอนเทนต์ตรงนี้ก็ได้ด้วยนะคะ แล้วตรงนี้ค่ะจะเป็นห้องดนตรีนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ อะไรที่ใหญ่มากนะ เฮียหน่อยบอกว่าไม่เคยเห็น ว้าว กว้างขวางมากเลย <laughs> นี่ค่ะ เป็น บริเวณที่กำลังก่อสร้างนะคะ ยังไม่แล้วเสร็จ อันนี้
คือห้องซ้อมดนตรีคืออันนี้เสร็จปุ๊บหนูก็จะ
ถ้าเกิดชิ้นเล็กชิ้นน้อยก็อยู่ตรงนี้ ชิ้นแบบไม่เยอะ
คือทุกอย่างเลยค่ะหมายถึงว่าเป็นเซตซ้อมเลย
อ่า อ่า
คือ ไม่ต้องไปเช่าใครอ่ะ
ครับมาซ้อมที่นี่ได้หมดเลย
กองเกิงอะไรหนูก็จะซื้อสั่งสองชุดเลย
อ๋อ
จัดให้แบบเต็มที่เลย แล้วก็
ฤดูครับ
อันนี้เป็นที่ซ้อม
ซ้อมใหญ่
ห้องใหญ่มากดูดิ แบบ dance set dance อะไรอย่างเช่นแบบเซตพี่แมนพี่แมนอะไรอย่างเงี้ย
ก็มาซ้อมที่นี้ได้เลย
ก็ตรงนี้ก็สามารถได้เลยเหมือนแบบออกที่อะไรได้เลยตรงนี้ ก็ซ้อมเนี่ย
อีกหนึ่งคือแน่ๆแหละว่าฤดูกาลหน้าเนี่ยดนตรีแน่น
แล้วก็ซ้อมรำ
เพราะว่ามีที่ซ้อมแบบจริงจังขนาดนี้
แน่น ใช
แล้วก็มีอุปกรณ์ให้ซ้อมแบบ2เซตเลยโอ้โหมันละฮะงานนี้นักดนตรี
่ รถแห่เราก็
ที่นี่หมดเลย
ตรงนี้สามารถมาซ้อมได้เลยคือ
สลับกัน
ได้เลยใช่เพราะว่าเดิมอ่ะต้องไปซ้อมที่เดียวที่โดม
ครับ อ๋อ
ตุ้ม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 เสียงดัง
ไม่พอ ก็คือโดมก็ซ้อมได้ตรงนี้ก็ซ้อมได้สมมติว่ามันมีงานชนกัน
ได้หมดเลยเพราะว่า
โอ้ เยี่ยมเลยฮะ
ตรงนั้นเสียงดังอ่ะลำก็ลำไม่ได้ละเสียงดังแดนก็แดนไม่ได้ละ
ตีกัน จังหวะไม่ได้
กลายเป็นว่าอ่ะก็มาซ้อมตรงนี้ตรงนั้นก็ได้ก็แยกกันไปเลยห้องได้หมดทุกห้อง
ได้ทุกห้อง
ซ้อมลำก็หาที่ซ้อมตรงนี้ก็ ซ้อมลำอีกได้ ก็อย่างนั้นเลย
และที่สำคัญคือมีหอพักเพิ่มอีก
หอพักอยู่ตรงนั้นเพิ่มอีกแล้วก็
ใช่ไหมครับ
หมู่เก้า
ก็มีอีก
สนามกีฬากลางอีก
โอ้
ไว้สาวน้อยลำเพลินโชว์อีกตรงนั้นเลย คือสาวน้อยลำเพลินโชว์จะไปอยู่ตรงนั้นเลยหมายถึงว่าที่พักของน้องๆค่ะ
ที่พัก ครับแต่เราซ้อมก็มาซ้อมที่นี่กันได้
มาซ้อมที่นี่ก่อน
สรุปก็คือครบทั้งหมดอยู่ในที่นี่ในอาณาจักรสาวน้อยนะฮะโอเค
ใช่แล้วก็ตรงนั้น
ไป
ที่อันนั้นใหม่
ให้ซอพาดูหอพักของแดนเซอร์เนี่ยครับซอ
ด้วยนะคะมันคืออะไรเอ่ยน้องลำเพลิน <laughs> ห้องพักแดนเซอร์นะคะ นี่ค่ะห้องพักแดนเซอร์นะคะ ตอนนี้ตอนกำลังเริ่มสร้างใหม่ๆนะคะ ตอนนี้พัฒนาไปเกือบแล้วเสร็จแล้วนะคะหลังจากที่ ถ่ายทำมาได้ หลายเดือนนะคะอันนี้ตั้งแต่เริ่มต้นค่ะมานำให้ชมกัน
ได้ปะ
เราลุยไหม นี่ แม่นึกว่าจะกลัวไม่กลัวลูก ก้าวสู้ลุงได้ไหม ฮึดนี่
มีอันนู้นนะคะเฮียที่เป็นต้นไม้ที่ต้นไม้ใหญ่สองต้นนะ
อ๋อ
แล้วก็เนี่ย
โอ
แล้วเพื่อนนะคะลง
้
แล้วที่เป็นตรงนั้นนะคะ
ก็เป็นนี้หมดเลยเผื่อขยายในอนาคต
ฝั่งนู้นของเราใช่
แล้วก็ยังมีพื้นที่ด้านหลังยังกว้างขวางมากเลยนะคะแล้วก็มีวิวที่ดีมากๆนี่ค่ะวิวด้านหลังจะเป็นท้องทุ่งนานะคะเป็นท้องทุ่งนาของคุณยายคุณแม่ของซอนุชนั่นเองนะคะสามารถทำนา เก็บเกี่ยวข้าวเอามาไว้เลี้ยง ชาวคณะหมอลำนี่แหละนะคะบอกว่าคุณยายต้องการทำเองนะคะไม่ต้องจ้างใครได้ออกกำลังกายได้มี
อะไรอย่างเงี้ย
โอ
อันนี้น่าอยู่มากมีห้องน้ำในตัว
้ ใช่ไหม จริงป่ะ
โอ้ยสะดวกสบายมากรีบมาสมัครเลยใครก็
ใครที่อยากอยู่ที่รถแห่ใช่ไหมฮะ
ได้
แต่ถ้าเกิด
แต่แดนก็สะดวกสบายนะ
เป็นแดนเซอร์เนี่ยอุ้ยผมว่าแดนเซอร์เนี่ยสบายมากนะครับซอ
น้ำไฟแบบสะดวกสบาย
ใช่ ครบเลยอ่ะ
น้ำดีมากนะครับที่นี่
เนาะ
น้ำดีใช่ไหมฮะ ไปดูรถแห่ต่อดีกว่าเผื่อคนอยากมาอยู่รถแห่นะฮะ
อ่ะไป
ไม่เหยียบเหรียญลูกต้องให้พี่หยองมา
ระวังนะ
ต้องเอาถุงยาง
มาทอดพี่เงาะอ่ะ
ไปเล่นได้
อ๋ออันนี้คือเปลี่ยนเป็นโรงทำชุดใช่ไหมครับซอครับ
ใช่
ชุด
ที่ทำใหม่ปีที่แล้ว
อ๋อสองฝั่ง
ขยายจากทีมชุดนะคะคือมันไม่พอกันมันหลายทีม
ทีมมากๆนะคะ <laughs> ทั้ง หัวทั้งชุดด้วยนะคะจะเห็นว่า ชุดของหางเครื่องนะคะของแดนเซอร์นี่อลังการมากๆก็ตัดที่ห้องนี้นะคะมีหลายแบบหลายชุด เยอะแยะมากมายเลยนะคะมีสถานที่ตัดที่กว้างขวางมีห้องจักรด้วยนะคะ ตรงนี้ จักรเย็บก็มีห้องครัวก็มีนะคะ
ช่วงปิดวงก็ต้องมา กินข้าวที่นี่ครับซอใช่ไหมฮะทุกคนต้องมาที่นี่โอ้โห ข้าวสารครับ ข้าวสารเท่าไหร่ก็ไม่พอฮะ เดี๋ยวพอปิดวงก็ต้องมาอยู่อย่างนี้กัน ทำอาหารนี่ไง ต้องให้พี่เงาะมาทอดแห
บ้านหนูมีปลาเยอะ
มีปลาเยอะไหม
แต่มันน่าจะ
มันน่าจะนอนแล้วล่ะ อะไรลูกโอ้โหตกใจ
ค่ะพาเยี่ยมชมไปเรื่อยๆค่ะท่านผู้ชมค่ะนะคะบริเวณกว้างขวางมากนะคะ อาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ นะคะนี่คือบุญบารมีของบอสโจซอนุชนะคะแล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่น่าภาคภูมิใจมากนะคะ นี่หลังจาก เฮียหน่อยบอกว่า2ปีกว่าที่ไม่ได้มาเยี่ยมนะคะพอมาเห็นแล้วโอ้โหมันพัฒนาไปไกลมากเลยนะคะ ตกแต่งอะไรมากมายนะคะ นี่ห้องอาจารย์นักดนตรีห้องใหญ่ด้วยนะคะ ก็จะเป็นห้องน้องแดนเซอร์ ดีมากๆเลยค่ะนะคะ เป็นครอบครัวใหญ่นะอยู่กันแบบครอบครัวใหญ่เลย <laughs> เวลาไป รวมทีมนะคะทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย สามารถ จุสมาชิกเกือบ300ชีวิตได้อย่างสบายๆนะคะนี่ค่ะ อาณาจักรนะคะ ห้องพักศิลปินในวงค่ะด้านนี้นะคะ สูงมากนะคะ
แล้วตัวจะขึ้นไปข้างบนเหรอลูก หนูจะขึ้นไปข้างบนเหรอ เดินทางไหนลูก
จะขึ้นไปข้างบนได้ไหมคะ
ขึ้นไปข้างบน
ค่ะ
โอเค
มาเข้า
โอ้ตรงนี้คือสวยเลยนี่ครับ บรรยากาศดีมาก
ลำเพลินมา
ว้าว
ลำเพลินมาอยู่กับเฮียมาเสนอเฮีย
มาอันนี้คืออะไรมาเร็วมาบอกลุงก่อนแล้วมันคืออะไร ทุ่งนาของใคร อันนี้ฝั่ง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 นี้
อันนี้ของเรา
โอ้ตรงนี้นะครับ
อันนี้ของเราแล้วเธอไปเว้นอันนึงแล้วก็ของเราอีก
อ๋อไอ้ตรงกลางของใคร ก็ไม่ขาย
ของคนอื่นเขายังไม่ขาย
แล้วตอนเกี่ยวแล้วข้าวก็เอาขึ้นมาไว้ให้
ใช่ไว้ให้ลูกน้องเรากินนี่แหละ
อ๋อก็คือเป็นทุ่งนาที่ทำนาด้วยแล้วก็เกี่ยวข้าวเอาไว้ให้กับ
มองหมดแล้วค่ะ ให้ลูกๆ ลูกทีมเรา
ลูกในวงกินทั้งหมดเลยโอ้ดีครับ
อันนี้ปล่อยโล่งๆเลยใช่ไหม
อืม
ปล่อยโล่งไว้อย่างนี้เลยใช่ไหม
อย่างนี้เลยเด้
อย่างนี้ครับ
ดีบอ
โล่งดีฮะโล่ง
พอ
แล้วใครคนทำนาครับ
ยาย
อ๋อ
คือยายแกก็ชอบทำนาอยู่แล้วเนาะ
ครับ
คือหนูก็จะถมไง
อ่า
แกก็เลยบอกว่ารอก่อน
ทำนาก่อน
แล้วจะให้คนอื่นทำก็ คือแกขอทำเองคือแบบ
อ๋อแกชอบ
แกชอบด้วยอ่ะมันจะเหนื่อยนะหนูก็บอกไป
เฮ็ดเองค่ะเฮ็ดนา
ไม่เป็นไรคือทำทิ้งๆไว้อะไรเงี้ยมันก็ได้กินแล้วอะไรอย่างเงี้ยเก็บ
อ่า ครับ
ไปซื้อ
แกทำก็ได้กิน
ลูกๆหลานๆในวงกินข้าวข้าวเหนียว
เดี๋ยวพอเวลาหน้าน้ำมันก็จะมีน้ำมาใช่ไหมซอ
ข้าวก็งาม ก็งามเลยนะคะเพราะว่าแถวนี้มันจะงามอะค่ะ
งามดู รู้เลยว่าน้ำเยอะเพราะว่าตอยังดำข้างๆดำเลย
เป็นตอตอ
โอ้บรรยากาศดีครับ
เป็นแบบนี้
อู้2 ปีกว่าเองซอแบบ
มันต้องหนีไฟ
แตกต่างเลยตอนนั้นผมมามีหลังนี้แล้วก็มีแค่นั้นแล้วก็มีนั้นแหละครับ
โดม
ใช่ ตรงนี้ไม่มีเลย
กับตรงนั้นแต่
ใช่
ที่เป็นครัว
ครับ
เดิม
อยากถามเฮียหน่อยว่าความรู้สึกนะคะที่เดินรอบๆอาณาจักร
ครับ ครับ
อาณาจักร
สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยค่ะ
ครับ
หลังจากที่ไม่ได้มาสามปีใช่ไหมคะ3
3 ปี2ปี 3ปี
ปีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
โอ้
เคยมา
โดนเลยดิ
เขาพัฒนาตลอดเวลาจริงๆอันนี้ยอมรับแล้วก็ในสิ่งที่เขาพัฒนาเนี่ยพัฒนาเพื่อผลงานแล้วก็ความเป็นอยู่ของคนในครอบคนในวงจริงๆอันนี้
มันเหมือนจะเห็นบ้านพี่อุ๋งอิง
สุดยอด
สุดยอดเลย
เลย
<laughs> เพราะว่าทีมงานมาเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะซอเนาะมีทั้งที่อยู่มีทั้งที่กิน
ค่ะ ค่ะ
ปลอดสบายมากแล้วก็แถมถนนก็เป็นถนนที่แบบเรียกนะเดินทางเข้าเมืองง่าย
ค่ะ
ดีครับแล้วก็ได้อยู่กับทุ่งนาบรรยากาศก็ดี
ค่ะ
ดีครับชอบ <laughs>
เนาะ
ผมก็จะแอบมาตอนซ้อมบ่อยๆนะ
ใช่
เฮียหน่อยเอาสักห้องไหมคะ
<laughs> ครับ
เฮียมีห้องพักข้างใน
ผมมีเปก็สบายแล้ว เปยวนหนูก็ทำ ครับขอบคุณครับ
หลังจากเยี่ยมชมอาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วจะพากลับมาที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะท่านผู้ชมค่ะมาเยี่ยมชมบ้านอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะนี่ค่ะท่านผู้ชมมาดูความก้าวหน้าในการก่อสร้างนะคะได้คงจะ 70-80% แล้วล่ะนะคะนี่ค่ะขึ้นมาด้านบนบ้านนะคะกว้างขวางมากเลยเย็นเย็นค่ะท่านผู้ชมนะคะมาที่ศรีสะเกษแล้วนะคะอันนี้คือบ้านน้องอุ๋งอิ๋งอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะธิดาลำเพลิน FC พ่อแม่พี่น้องส่งกำลังใจให้ตลอดเลยนะคะแรงกายแรงใจน้ำพักน้ำแรงจากพ่อแม่พี่น้อง FC นี่แหละนะคะส่งให้มาน้องก็สามารถที่จะมาสร้างบ้านอาณาจักรของอีหลาน้อย <laughs> นี่ค่ะมองลงไปจะเป็นครัวด้านล่างนะคะบรรยากาศก็ดีมากๆเลยนะคะเป็นท้องทุ่งนารอบๆนะคะอันนี้อยู่ที่บ้านหนองคูนะคะอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษค่ะเป็นบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะคะสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะท่านผู้ชมหลายๆท่านอาจจะได้เคยเห็นแล้วล่ะนะคะแต่วันนี้สาวเมืองศรีพากินพาเที่ยวค่ะก็อยากนำชมนะคะมาชื่นชมบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะคะนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะสวยงามมากๆนะคะก็ทีมงานช่างก็กำลังก่อสร้างอยู่นะคะทำไปเรื่อยๆค่ะยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะแต่ก็เก็บมาให้ได้ชมให้ได้ชื่นใจกันนะคะนี่ค่ะบรรยากาศบริเวณภายในบ้านนะคะมองไปด้านไหนก็โอ้วิวสวยมากรอบทิศเลยทีเดียวนะคะอันนี้ชั้นล่างอยู่นะคะแต่ละห้องก็สวยงามนะคะการตกแต่งภายในนี่เป็นทีมงานของพ่อเอกเองนะคะพ่อเอกนี่มีทีมงานตกแต่งภายในที่สุดยอดฝีมือจริงๆค่ะเราขึ้นมาบนชั้น2นะคะนี่ชั้นบนค่ะนะคะนี่จะมาเยี่ยมชมชั้น2นะคะนี่มองลงไปเห็นวิวด้านล่างนะคะแล้วก็จะพามาชมห้องต่างๆนะคะแต่ละห้องนี่การตกแต่งภายในรายละเอียดต่างๆนะคะสวยงามค่ะนี่คือห้องอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งค่ะสวยมากๆค่ะท่านผู้ชมค่ะนะคะนี่ขนาดยังไม่เสร็จนะถ้าเสร็จสมบูรณ์นี่จะสวยงามขนาดไหนนะคะสมแล้วนะคะกับน้ำพักน้ำแรงนะคะ ความสามารถของน้องที่พ่อพ่อแม่แม่ FC เทใจให้นะคะก็อดมาชื่นชมยินดีกับน้องไม่ได้มองออกไปด้านนอกนะคะจะเห็นภาพวิวทิวทัศน์นี่โอ้ยท้องทุ่งนา สุดยอดธรรมชาติจริงๆนะคะถ้าเป็นหน้าฝนฤดูทำนานะคะขอบอกว่าสวยมากนะเขียวขจีไปหมดค่ะท่านผู้ชมนะบรรยากาศยามเช้าตื่นขึ้นมาตอนเช้าๆนี่โอ้ยไม่ต้องห่วง อากาศดีมากๆค่ะนะคะ นี่ค่ะแต่ละห้องนะคะก็ ให้ได้ชมกันแบบจุใจเลยนะคะวันนี้พาเที่ยวชมบ้านอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งค่ะ นะเป็นคงจะเป็นบ้านในฝันของใครหลายๆคนนะคะ <laughs> ดูไว้ดูไว้ค่ะ นะ พ่อพ่อแม่แม่ FC ก็สามารถมาเยี่ยมชม มาเยี่ยมบ้านน้องได้นะคะที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ นะบ้านนี้ถ้าแล้วเสร็จสมบูรณ์นะคะก็คงจะเป็นศูนย์รวมใจของพ่อพ่อแม่แม่ FC ได้เป็นอย่างดีนะคะ <laughs> ทำเอาไว้ต้อนรับ พ่อพ่อแม่แม่ FC ด้วยนะคะทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะโดยเฉพาะบอสโจนะคะก็จะมีห้อง สำหรับรองรับด้วยนะคะเวลาพ่อโจจากมาเยี่ยมลูกสาวนะคะก็จะมีห้องรับรองด้วยนะคะ อันนี้เป็นล็อกเกอร์สำหรับ เก็บของต่างๆในห้องนอนนะคะ สวยงามมากค่ะนี่ขนาดยังไม่เสร็จนะ <laughs> ถ้าเสร็จสมบูรณ์นี่จะขนาดไหนนะ วัสดุต่างๆก็สวยงามนะคะสะอาดสะอ้าน ดูดี รู้ดูดีมีระดับค่ะ <laughs> นะบ้านราคาหลายล้านนะคะจากน้ำพักน้ำแรงของอีหลาน้อยนะคะมาลัยน้ำใจที่พ่อพ่อแม่แม่ FC มอบให้มานั่นแหละนะคะน้องก็สามารถที่จะมาสร้างบ้านมีรถมีบ้านนะคะ เป็นอาณาจักรของตัวเองได้นะคะเป็นสิ่งที่พวกเราก็ชื่นชมกับน้องนะคะภาคภูมิใจกับน้องด้วยนะคะ นี่ค่ะ พื้นบ้านแต่ละห้องสวยงามมากๆค่ะก็ให้ได้ชมอย่างจุใจนะคะเดี๋ยวถ้าแล้วเสร็จจะมาอัปเดตให้ชมกันอีกนะคะ ผู้ชมขานะคะก็ เก็บภาพความน่ารักบรรยากาศนะคะมาให้ได้ชมกันเนาะทั้งสองบ้านเลยวันนี้นะคะสาวเมืองศรีพากินพาเที่ยวค่ะพาท่านผู้ชมเยี่ยมชมอาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งสองแห่งนะคะที่มหาสารคามบ้านของบอสโจซอนุชนะคะแล้วก็มาที่บ้านอีหลาน้อยอุ๋งอิงอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษค่ะท่านผู้ชมค่ะนะคะก็ นำเยี่ยมชมกันเนาะ ก็ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC นะคะท่านผู้ชมทางบ้านที่ น่ารักทุกๆท่านค่ะที่เยี่ยมชมนะคะเข้ามา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องสาวเมืองศรีพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะจะพาไป อัปเดตตามรอยสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะสถานที่ต่างๆนะที่น่ารักน่ารักที่แหล่งท่องเที่ยวต่างๆที่ชาวคณะได้ไปแสดงแต่ละอำเภอแต่ละพื้นที่นะคะสาวเมืองศรีก็จะย้อนรอยเก็บภาพความน่ารักความสวยงามสถานที่ต่างๆมาให้ได้ชมกันอย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ ของบริเวณบ้านนะคะที่กำลังสร้างขึ้นใหม่เลยนะคะอันนี้คือเป็นห้องสำหรับซ้อมนะคะวงใหญ่นะคะตรงนี้นะคะ นี่ค่ะซ้อมรำต่างๆนะคะจะอยู่ที่ห้องนี้เลยเนี่ยนะคะสวยงามมากเลยเตรียมแอร์ไว้เรียบร้อยนะคะ <laughs> นี่ค่ะสุดๆไปเลยนะคะเป็นห้องนอน ของพี่น้อง FC ได้ด้วยนะคะตรงนี้ค่ะโอ้ชมขานี่ค่ะซอนุชนะคะก็กำลังนำชมค่ะนะคะ กว้างขวางมากค่ะบริเวณนะคะ นี่จะเป็น ออฟฟิศของ อาจารย์นักดนตรีด้วยนะคะ แล้วก็มี ไอเดียดีๆเลย นี่คือ คอนเทนต์ต่างๆนะคะ ที่มาถ่ายทำคอนเทนต์ตรงนี้ก็ได้ด้วยนะคะ แล้วตรงนี้ค่ะจะเป็นห้องดนตรีนะคะ ท่านผู้ชมคะ อะไรที่ใหญ่มากนะเฮียหน่อยบอกว่าไม่เคยเห็นว้าวกว้างขวางมากเลย <laughs> นี่ค่ะเป็น